นะคะแต่ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองอโยธยานะคะก็เดี๋ยวยังไงในรายละเอียดนะคะท่านผอ.นะคะก็จะเป็นคน อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าบางท่านเพิ่งจะมาค่ะ
ครับวีไวอีกรอบนึงจะมีสิทธิ์จับสลากลำดับการยื่นเอกสารนะครับ ลำดับการยื่นเอกสารไม่ใช่เบอร์ตนเองนะครับว่าใครจะได้ยื่นลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามนะครับเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้แต่ละคนเริ่มยื่นเอกสารนะครับยื่นโต๊ะที่หนึ่งจะตรวจสอบเอกสารเหมือนที่ท่านตรวจกันข้างล่าง ว่าท่านขาดหรือหลุดเอกสารอะไรนะครับถ้าผ่านโต๊ะที่หนึ่งเสร็จก็จะไปโต๊ะที่สองก็คือชำระสามพันใช่ไหม ใช่ครับ ครับก็จะเป็นนายก แปดพัน สทสามพันนะคือหมายเลขที่ท่านไปติดที่ป้ายติดประกาศของท่านนะครับ ว่าท่านได้เบอร์อะไรนะครับ กันนะครับเราสร้างท่านมาเป็นทีมเพราะว่าเทศบาลมันจะไม่เหมือนกับการเลือกตั้งอย่างอื่นนะครับที่ทีมหนึ่งจะมีทั้งหมด
แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับและที่สำคัญก็คือ พรรคพวกเราทั้งนั้นเลยพี่เพื่อนนะครับท่านผู้สมัครท่านนายกนะครับแล้วทีมยืนยันด้วย ศักดิ์ศรีของพวกเรานะครับเรามีสามท่านโชว์ตัวหน่อยครับท่านมนพนะครับท่านผอ.ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับโปร่งใสและยุติธรรมนะครับท่านสามารถท่านตรวจเช็คเอกสารให้ เรียบร้อยดูนะครับครบถ้วนถูกต้อง แล้วท่านขึ้นมาข้างบนเนี่ย ทุกแห่งนะครับถ้าท่านมาเป็นทีมเนี่ยท่านก็อยากหาเสียงขึ้นป้าย เบอร์เรียงกันสมมติว่าท่านได้เบอร์เจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับ อย่างเงี้ยท่านก็ขึ้นป้ายง่ายหาเสียงง่าย แต่ท่านท่านคุยกันรู้เรื่องจับฉลาก ทีมนี้ได้เบอร์หนึ่งไอ้นู่นได้เบอร์สองเบอร์สามเบอร์ห้าไปทางขึ้นป้ายปวดหัวไหมครับ นี่ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้
จากคนแรกครับ คุณพิชาภา คุณสำอางครับ ครับเชิญเข้าที่ส่วนเบอร์ทีมที่เหลือนะครับจะเป็นเบอร์ที่
กระเป๋าท้าย
เชิญว่าที่ผู้สมัครนายกเข้าที่ครับ เชิญผู้สมัครนายกเข้าที่ครับ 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 เชิญผู้สมัครนายกเข้า ใส่ในไข่นะครับระบบเป็นคนจับเบอร์ชื่อ ท่านว่าท่านจะมาจับลำดับในการ
ดูในขันนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะให้ดูแล้วนะคะว่าไม่มี
มี ครับในขันจะมีแค่สองไข่อยู่สองใบนะครับ ต่อจากนี้นะครับที่สองนะครับ
ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
เบอร์ที่หนึ่ง
อ่ะ
ลำดับที่สองอีกทีนะครับ คนที่จับทีละคนแรกนะครับท่านวุฒิชัยครับ คนที่สองคือท่านตีเนตรนะครับ เขียนได้ปะ ครับ ในนี้นะครับจะมีแค่สองใบเท่านั้นครับเชิญท่านวุฒิชัยจับคนแรกครับ ได้เบอร์สองครับ ท่านตีเนตรครับ ได้เบอร์หนึ่งครับ เป็นอันว่าผลลำดับการยื่นลำดับการสมัครนะครับท่านจึงได้ยื่นลำดับใช่ไหมครับ
อ้าวนี่ไง อย่างนี้นะครับเราถือว่าทีมเนี้ยไอ้ไอ้เขตหนึ่งเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้เราลงเวลาก่อนเรามาพร้อมกันผมกับทีมงานผู้อำนวยการ เลือกตั้ง ทีนี้ถ้าเราคุยกันแล้ว ยัง ไม่อ่าผมไม่ได้บังคับสรุปเขตหนึ่งนะครับให้เบอร์อิสระเป็นเบอร์หนึ่งตัวแทนมาจับฉลากนะครับถ้าทีมอันนี้เบอร์หนึ่งแล้วนะจับฉลากได้เบอร์หนึ่งก็จะได้สองสามสี่เรียงไปทั้งแผง
เรียบร้อย
สมัครนายกเข้า
เรียบร้อย อ๋อเพื่อไทย
อยู่ตรงมีเพื่อนไม่ได้คุยนะ พี่ภาษาเราลงวันที่นี้เลยนะ ยืนยันไม่เสียภาษีนะ มายืนยัน ไม่ได้เสียภาษี ยกเว้นภาษี คนละใบกันมันไปเหมือน
เอาขอเขาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะโอลูกมันหนึ่งนะก็ตีนี่เบอร์หนึ่งนะสักครู่นะวิดีโอนะวิดีโอนะ วิดีโอนะ โอเคเอาเบอร์
เนตรเพื่อไทยเบอร์หนึ่งตีเนตรเบอร์หนึ่งตีเนตรเบอร์หนึ่ง เพื่อไทย เพื่อไทยนะ นี่เพื่อลาวนะเว้ย
อ่าโอเค
เพื่อไทยตีเนตรเพื่อไทย เพื่อไทยตีเนตรเบอร์หนึ่งเพื่อ
ด้วยผมกล้อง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 ด้วย
ตรงนั้นจะยืนเลย
อ่า โอเค
เนาะก็ถือว่าโอเค นะครับก็ผมจะใช้เวลาอธิบายท่านประมาณ
ท่านผู้อำนวยการใส่กระเป๋าไว้ค่ะ
อันนี้ มาสังเกตการณ์ไม่ใช่เหรอ
นายกก็ดี ครับ
อยุธยาครับแต่ละวัน
เออไม่ได้เข้าข้างใครข้างหนึ่งเลย เออเออ พวกกันทั้งนั้น เออไม่ได้เข้าข้างใครข้างหนึ่งเลย เออเออ พวกกันทั้งนั้น
รถหลังครับ โอ้ นายกไปไหนวะ โอ้พี่แดง
นิติกรครับบันทึกข้อตกลงของเขตไหนที่ยังไม่เรียบร้อยครับ
ดูให้ balance เอามามาอีกมาเลยลุกมาเลย
ได้ครับได้ครับ
ผมผู้ประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
ได้ครับ เอาเลยพี่
ครับ เทศบาลเมืองอโยธยานะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการรับสมัคร ผู้บริหารท้องถิ่นก็คือท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอโยธยาและสมาชิกสภาเทศบาลอโยธยาณบัดปัจจุบันนี้เราก็ได้ทำการตรวจสอบเอกสารและก็รับสมัครนะครับก็ได้ ผู้สมัครนายกเทศมนตรีของอโยธยานะครับเบอร์หนึ่งก็ นายตีเนตรดีปัญญานะครับแล้วก็เบอร์สองท่านวุฒิชัยด่านชัยวิจิตรนะครับพร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลทั้งสามเขตก็การดำเนินงานในการ รับสมัครคัดเลือก ก็ถือว่าเป็นไปด้วยความ เรียบร้อยนะครับทางผมในฐานะผู้รับผิดชอบในกกต ของเทศบาลเมืองอยุธยาขอให้คำมั่นสัญญาว่าทีมงานของเทศบาลเมืองอยุธยาจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบณทั่วกันครับขอบคุณครับ
สสมัครทั้งหมดกี่วันฮะ
อ่าสมัครทั้งหมดนะครับ ห้าวันวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาแล้วก็ไปยันถึงวันศุกร์ที่สี่เมษายนนะครับก็เราก็จะได้สรุปยอดก็คงเป็นวันศุกร์ตอนเย็นนะครับว่าจะมีผู้สมัครทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอันนี้คือวันแรกก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทีมของผู้สมัครนายกสมาชิกเทศบาลแล้วก็ผู้ รักษาความสงบตำรวจนะครับและที่ขอบคุณเสียไม่ได้ก็คือทีมงานของอยุธยาน้องๆเขาเหนื่อยทำหน้าที่เมื่อวานก็ซักซ้อมกันวันนี้ก็มาตั้งแต่หกโมงนะครับขอบคุณด้วยความจริงใจครับ
โอเคครับ